ไทยรัฐพามาดู 4 หนุ่มหล่อนะคะ ต้องบอกว่ามีดีกรีเป็น Chula Cute Boy ค่ะแล้วตอนนี้ฮอตมากนะคะ
จ้า
ขึ้นแท่นพระเอกแบบโอ้แถวหน้าเลย
โอ้ขอดู
คนแรกนะคะ ตีหล่อมาเลยค่ะ นี่อินสารินนะคะ
ตายแล้วร้อนกว่าเดิมเลยเหรอคะเนี้ย
โอ้โห
นี่ใช่เขากำลังมีละครเรื่องใหม่คุณหมีปฏิหารย์ละครเรื่องนี้ฮอตมากนะ
ค่ะดัง
ซึ่งหนุ่มอินเนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชาเรื่องความน่ารักนะคะ ตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตคณะสถาปัตย์จุฬานานาชาติ
น่ารัก
เออ
หล่อมาตั้งแต่สมัยก่อนการคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มาเป็นพระเอกเต็มตัวกับซีรีส์เรื่องลูกผู้ชายตอนภูผาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเขามาเป็นแบบสายแบบโอปป้าสลังเฮนะคะ
เกาหลีมาก
บวกกับเสน่ห์ความหล่อของอินสารินนะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยตกหลุมรักกันทั้งประเทศค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ มาที่คณะสัตวแพทยศาสตร์
โอ้
หมอเหน่งคุณผู้ชม หมอเหน่งที่เคยเป็นข่าวกับแม่แอฟไง
โอ๊ย คุณหมอเสียดายจังเลยป่วยไปหาหมอไม่ได้
หมอเหน่งสลัน โอ้เขาเป็นหมอใช่หมอสัตว์
เขารักษาสัตว์ใช่ไหม
เขารักษา
เธอ
อ๋อ
หมาเขารักษา
เอาเหรอโอ้ยตายพลาดแล้ว
ต้องบอกว่าหมอเหน่งเนี่ยค่ะ ก็คือแบบหล่อมากนะคะ ได้รับเลือกให้เป็นไม้หนึ่งจุฬาคทากรค่ะ งานบอลประเพณีครั้งที่ 69 ค่ะ
อืม
และด้วยความหล่อใสค่ะ ครั้งหนึ่งเคยเล่นละครกับแม่แอฟแล้วเขาก็แซวว่าเป็นคู่จิ้นกัน
ค่ะ
อืม
หวานกันมากนะคะ ก่อนที่จะมาเฉลยตอนหลังว่าเป็นพี่น้องกันค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ หมอเหน่งจะเล่นละครกับใครรู้ไหมคะ
ใครคะ
ใครคะ
พี่บีน้ำทิพย์ค่ะ
โอ้เลิศ
โลด
รักสุดท้ายยายจำเวียงค่ะ เรียกว่าขึ้นแท่นแถวหน้าแน่นอนจ้า
เขาดูหล่อใสดีนะมาต่อกันที่พระเอก GMM คนนี้เซ็กซี่ขยี้ตับไตมากเลยน้องจอร์จเวอาร์ค่ะจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬานะคะพกพาซิกแพคกับกล้ามแน่นๆมาทำให้สาวๆในใจละลายเป็นแถวเลยแล้วบอกว่าตัวจริงน้องจอร์จนะเขาดูขี้อายนะคุณผู้ชมแต่เวลา
อ๋อค่ะ
present งานถ่ายแบบคือรับตำแหน่งสุดยอดขวัญใจชาวเน็ตไปเลยจ้ะสาวแท้สาวเทียมสมกับเป็น
นี่ไงเชอรี่นี่ไง
sexual icon
โอ้
ล่าสุดน้องจอร์จเวอาร์เขาก็เพิ่งมีผลงานซีรีส์สุดแซ่บนะ The Player รักเป็นเล่นตายดิฉันดูแล้วเรื่องนี้ bad boy มากนะฮะ
โอ้
ปิดท้ายกับพระเอกตีหล่อมาแรงสุดๆอย่างหนุ่มอัพภูมิพัฒน์ค่ะจากคณะนิเทศศาสตร์อินเตอร์เหมือนกันสมัยเรียนเป็น lead นะ1 2 1 3 1 2 1 2 1นะฮะแล้วก็เป็นจุฬาคทากรรุ่นที่
2 1 2 1
7.1 ด้วยวะมี
โอ้ตี
ว้าว
จุดหนึ่งด้วยนะ
หล่อจัง
ค่ะ
ก่อนจะบินต่อไปเรียนโทอังกฤษค่ะแล้วก็กลับมาเข้าวงการเป็นนายแบบแล้วก็แจ้งเกิดจากซีรีส์วายสุดฮอตนับสิบจะจูบ
โอ้
ล่าสุดน้องอัพเองก็ได้รับเลือกนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดังด้วยค่ะด้วยค่าตัวของน้องบอกเลยว่าสุดปังมากแล้วก็ขยับไปเปิดบริษัททำงานเบื้องหลังควบคู่กับเล่นละครไปด้วยค่ะ
ตีหล่อ
perfect อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเลยครับทำทุกอย่างทำในบริษัทด้วยทำเบื้องหน้าด้วยนะเราก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่ใช่แค่เป็นตัวเราที่อยู่เบื้องหน้าเราก็อยากจะมาอยู่ทางเบื้องหลังแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพให้พี่ๆน้องๆแฟนคลับ
นะคะเรียกว่าปังทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะอะไรอ่ะ
ทำอะไรคะ
เป็นไรไม่รู้อ่ะอยากให้เขา
โอ
โอ้
้
ย
ย
มันเป็นไร หวานจัง
mini heart หัวใจเล็ก
นี่ค่ะ
โอ้ยตายละ
ๆ อ่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยดูแล้วมวนท้องมากเลยเนาะแต่ถ้า
ค่ะ